วันนี้นะครับผมตามใจเยลเรามาที่สำเพ็งกันเพื่อซื้อนี่พวกประดับต้นคริสต์มาสแล้วก็มีซันตาคลอสตัวหนึ่งแล้วนี่คือต้นคริสต์มาสนะ ไหนเอามาปะ
เอออยู่ไหนอะ
สงสัยไม่ได้ใส่มาใช่ปะ
อ้าว
พวงหลีกลมๆอ่ะ
แล้วมันคิดตังค์มาป่ะ
มันคิดอยู่แล้ว
พวงหรีดอะไร
อะไรครับ ซอยนี้5,000สิครับลูก
ทำแพ็ค2 ชั่วโมงเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับเดี๋ยวตอนนี้ลงก่อน แบกมาจากสำเพ็งวันนี้นะครับผมตามใจเยลเรามาที่สำเพ็งกันเพื่อซื้อนี่
เย้มา
พวกของแต่งบ้านพวกประดับต้นคริสต์มาสแล้วก็มีซันตาคลอสตัวหนึ่งแล้วนี่คือต้นคริสต์มาสนะเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงไป อ้าวมาเจ๊ลุยแนะนำก่อนได้อะไรมาบ้าง
มีย่า มีซันต้า
ซันตาคลอส
มีขนมครก
มีขนมครกเอาไว้ประดับต้นคริสต์มาส
มาพอดีเลยช่วยทำต้นไม้หน่อย
ช่องอะไร
ช่องเยียวเยียวเยียว
อ๋อ
บ้าเหรอ
เฮ้ยเจ้าของช่องตายไปแล้วไหมเหรอ
ขอบคุณลงคลิปแล้ว
พี่ไม่เข้าใจหรอกทุกวันนี้หนูได้เดือนละ300กว่าบาทนะเว้ย
จริงป่ะ
ให้ทายซันต้า
เป็นช่องที่คนติดตามนานมาก
ตัวเท่าไหร่ซันต้าตัวเท่าไหร่
ให้ทายอ่ะถ้าพี่ทายถูกได้อะไรวะ
ทายถูกเอาซันต้าไปเลย
จริงป่ะ
จริงทายไม่ถูกหรอก
ตัวนี้นะ ซื้อที่ไหน
สำเพ็ง
สำเพ็งเหรอตัวนี้น่าอยู่ประมาณพัน
เฮ้ย
พันเท่าไหร่
พันเท่าไหร่ไปไอ้นี่ไปก่อนไปเราพอสไปก่อนดีกว่า
ระหว่างรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอแม่งกูนี่ราคาไม่ถูกเลย1,500ขึ้นแน่นอนอ่ะ
เอาดี
1,299
โอ้โหเดี๋ยวบอก 1,500
โอ้ย เกือบถูกเกือบถูก
เหรอ
1,400 1,400
1,400
โอ้ยถ้า1,500นี่ใกล้เคียงนี่
จริงๆราคาสำเพ็งมันก็ถือว่าแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แต่เท่าที่สำรวจเว้ยอันเนี้ยถูกสุดแล้ว
ไม่แพงนะ เนี่ยมีในถุงเป็นพันกว่าบาทเนี่ยไอ้ประกอบต้นไม้อ่ะ
อะไรอ่ะ นี่เราจะทำบ้านให้เป็น
ใช่เราต้อง
มันจะไว้มุมนี้
ทำบ้านให้เป็นซ่องเพื่อว่าพี่ชาติจะได้ไม่ต้องไปบางลี่อีก
บ้าบอ
แล้วแม่งให้ผมแบกมาอันนี้กี่โลประมาณ
ทำไม
3-4 โลอ่ะแบกมาเดินโอ้โห
ไม่ถือ
โอ้ยอันนี้ก็มี5 โล
5 โลอ่ะ
ข้างในเลย
แบกจนหูหิ้วขาดเลยดูดิเนี่ยหูหิ้วขาดเลย
แบกจนไอโอบนอ่ะ
กิโลผมว่า 4 โลอ่ะ4 โลได้ไหม
เฮ้ยกิโลนี้มันโกง
ต้องตึกบัญชีหนึ่งก่อนไหม
โอ้ย
เย็ด
6.7 โล
โอ้ยเหี้ยก้นหนักเลยกู
จริงเหรอ
ว้า
ว่ากูแบก
แม่งแบกตั้งแต่ปลายสำเพ็งจนถึงหัวสำเพ็ง
ดูเนี่ย
เพราะว่าเมื่อยไหล่
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
คิดว่าเยลประกอบได้ไหม
คุณพี่คะ
จอก
คิดว่าเยลจะประกอบได้ไหม
ถามที่เขาเลือกยังไงคะคุณพี่
ดูไม่น่าประกอบได้มีปัญญาซื้อเดียว
พยายามนะคะคุณพี่คะโอ้ย
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
ยอดอ่ะมันเก่งจังวะ
โง่หนักจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเดินมามันเหยียบได้เลยว่ะ
ขิงเลยด่าคนออกกล้อง
อ้าวใครวะ
เออ
เยี่ยมมาก
ตามตาแม่งให้บอดไปเป็นคำฝั่งไปอ้าวแล้วก็แต่งเอาเนี่ยอยากกลางเท่าไหร่ก็กลางเอานี่
ดีแล้วใส่แว่น สวมเลยป่ะ
ไหนดูหน่อยสวมด้านนู้น
นี่นี่นี่ยอดอยู่นี่
สวมด้านนู้น
อันนี้เอาด้านนี้สวมสิ
มันมีก้านไง
เออสวมด้านนู้น
นี่
ด้านข้างในไม่ใช่
เสื้อหมอเนี่ย
ใช่เหรอ
อันนี้ถูกแล้ว
เหรอ
ไอ้เหี้ยโง่ทั้งผัวทั้งเมียแล้ว
ใช่ไง หัวอยู่นี่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
หัวอยู่นี่
ลืมบอกราคาประมาณเท่าไหร่
อันเนี้ยต้นไม้อ่ะกับของประดับรวมกันอ่ะ
อ่ะของประดับเดี๋ยวคนไม่นึกไม่ออกว่าเป็นยังไง
2,500อันเนี้ย2,500อันเนี้ย1,400
เนี่ยพวกของพวกเนี้ย
โอ้โหแพงมึงจับกูแต่งตัวแล้วยืนตรงนี้ก็ได้เอาให้กู1,400
มันต้องยืน24 ชั่วโมงเลยนะ
เนี่ย
สวยอ่ะ
ค่อนข้างใช้ได้
โอ้ซื้อมาต้องเกือบหมื่นแล้วสวยมากเลย
เฮ้ยอ๋อชมเยอะว่าสวยคิดอะไรวะเนี่ย
เยี่ยวสวย
อ๋อ เมื่อวานมึงยังตีกันอยู่เลย
เทียนรางวัล
เป็นไงเริ่มมีความสุขยังตอนนี้
มีความสุขมากแต่นึกถึงเงินที่เสียไปไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
มีความสุขแล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอก
จริงๆอ่ะ
3,000 กว่าบาท
เยลคิดว่าถ้าสมมติว่าความฝันเยอะถ้าเยลแบบมีบ้านสวยๆเยลจะซื้อต้นคริสต์มาสประมาณแบบเท่าเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โห
ไปดูบ้าน
ใหญ่จังมีความสุขให้พอนะวันเนี้ยเพราะเดี๋ยวกลางคืนหมาก็มาฉี่ละ
กูจะ
พวกหญ้าเขียวๆเนี่ยมันชอบ
ไล่ตัดหมาให้
<laughs> พูดนี้ออกได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่สวยตอนแรกคิดว่ามันไม่สวยนะ
เฮ้ยอย่าชมเขาเยอะดิวะก็รู้ว่าเขาสวย
ถีบต้นไม้ล้ม
เอาอีก
<laughs>
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
นี่มันพฤศจิกา
ใช่เรา
ก็เดือนหน้าไงพ่อ
ซื้อมาแล้วเราก็ต้องแต่งสักเดือนนึงอยู่นี้สักเดือนนึง
ฮะ
เอาให้คุ้มอ่ะ
เอาให้คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนั่นเอง
อ๋อ
เท่าไหร่พ่อหมดนี่ให้ทายเท่าไหร่
หน้า
เฮ้ยอย่าบอกเดี๋ยวพ่อด่ากูบ้าวะเนี่ยมาพูดทำไม
พ่อ
ให้ทายเฉยให้ทายเฉย
มาติดในนี้หน่อยดิพ่อช่วยน้องหน่อยมาติดทั้งสองลูกนี้
ตัวพ่อเปื้อน
เอาดูนี้อยู่ตรงไหน
เขาเรียกว่า
ขอให้ลูกยิ้มมันก็มีไปซื้อมันทำไมวะ
มันไม่ใหญ่
มันต้นปลอม
อันนี้สวยนะพ่อ
มันต้นเล็กอันนี้สวยนะ
นี่ตั้ง 3-4 หมื่น
แล้วเองทำไมไม่ซื้อต้นจริงจากแคลิฟอร์เนียมาเลยอะ
โอ้โห
ฮะ
ไปอยู่ตรงไหนมา
โอ้โห
มันมีต้นจริงไง
โอ้โห
นะ
แม่สวยไหมแม่
แพง
อ่ะ
ไอ้เยล
แม่รู้จักไหมต้นอะไร
เองรู้ไหมว่าไอ้เนี่ยมันจะมีเสน่ห์ตรงไหน
อะไร
ถูกเหรอ
แม่ถูกหวย
หอวยหอวยชอบว่ะหอวยหอวยเจ๋งว่ะ
ตัวเชื่อเขาให้พ่อทายดีกว่าว่าเท่าไหร่
เฮ้ยยา
ถอดออกมาก่อนว่าถอดได้
ไม่เราไม่เฉลยไงว่าเท่าไหร่ให้พ่อทาย
พอรู้
อ่ะ
ไม่ตามมา3,000หรอก
โอ้ยตาถึงในบ้านดูเป็นเมืองหนาวขึ้นมาเลยอ่ะมีต้นคริสต์มาส
เดี๋ยวแม่ก็เข้าไปเอาเสื้อยาวมาใส่
เออเสื้อแขนยาวมาใส่ดีกว่า
เห็นมันติดอ่ะที่เป็นต้นจริงอ่ะเยลแม่งต้นต้องหลายหมื่นเนี่ย
ใช่ตอนแรกว่าจะซื้อต้นเป็นหมื่น
เฮ้ยตัว เขารู้แล้วตัวแต่งตัวสวยๆนะมาถ่ายตรงเนี้ยเหมือนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เลย
มุมเนี้ย
เชื่อเขาป่ะเหมือนนะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยไอพวงหลีดมันไม่ได้เอามาให้เราป่ะวะไหนเอามาป่ะ
เอออยู่ไหนอ่ะ
สงสัยไม่ได้ใส่มาใช่ป่ะ
อ้าว
พวงหลีดกลมๆอ่ะ
แล้วมันคิดตังค์มาป่ะ
มันคิดอยู่แล้ว
เพิ่งรีดอะไร
ไม่เอ้าไม่มันมีอีกเปล่ามีอีกถุงเปล่า
ไม่ถุงมีแค่นี้
เฮ้ยตอนมันหยิบมามีแค่นี้เหรอ
แปลว่ามันเอาอันนั้นออกไปนอกถุงแน่เลย
เอา
ไม่ไหนไหนโทรเอ้ยไม่ใช่ไหนไหนดูบินดิที่มันเขียนไว้อะ
บินอยู่กับใคร
เอาเร็วเร็วเร็ว
ของหาย
ไม่แล้วตัวไม่ได้เช็คเหรอตอนตัวออกมา
ไม่ได้เช็คก็ดิใครจะไปเช็ค
ต้องเอากลับไป ไม่มีเบอร์ด้วย
ไม่มีเบอร์หรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะเข้าไปวันไหนแวะเผื่ออยากไปซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวไปเอามา
มันจะ เด้อ
ไม่ซื้อใหม่เลยก็ได้100 กว่าบาทแต่ว่าอยากแปะใช่ปะล่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่แล้วกันเขาไม่ได้ให้มาน่ะ
อ๋อมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นกลมๆอ่ะพ่อ
มันเป็นกลมๆอย่างเงี้ยเหมือนเอาไว้แขวนหน้าประตูอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้กลมๆเขียวๆแดงๆอ่ะพ่อ
เป็นกระดาษใช่ไหม
ไม่ใช่เป็น
เป็นคล้ายๆพุ่มๆอย่างเงี้ยพ่อแต่ไว้อย่าไว้แขวน
คล้ายๆพวก
ไม่มีใครเข้ามาในบ้าน
นั่งเดทถ่ายรูปให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
โอ้
ไม่จะถ่ายนานนะ
เนี่ย โคตรได้เลย
ประเดี๋ยว
เดี๋ยว
ประเดี๋ยวน้ำข้าวประเดี๋ยวน้ำข้าวมันจะออก
กางเกงขาสั้นมึงยังอยู่เลย
ครึ่งตัวพอ
อันนี้ชื่อหมีควายเนี่ย
เดี๋ยวน้ำข้าวมันจะออก
ที่ไปจากญี่ปุ่นใช่ป่ะแฮนซัมป่ะ
ว่า ฮะ handsome
เอ้ยไปใส่เสื้อกันหนาวมาทุกคนอ่ะบรรยากาศโคตรได้อ่ะ
เออ เออ
จิบเบียร์นั่นอ่ะ
เดี๋ยวจิบ ยืนจิบไวน์
เดี๋ยวตรงนี้นั่งตั้งโต๊ะเบียร์นะเป็นลานเบียร์
จิบไวน์ร้อนอ่ะ เอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลย
ไม่เอาร้อน
ร้อนนั่ง
เอาถอดทำไมอ่ะเหนียว
ร้อน
<laughs> ใจจะขาดแล้ว
โอ้ไม่สุดเลยอ่ะเล่นไม่สุด
หล่นเลยลูก
พอประกอบแล้วบรรยากาศบ้านก็ดีขึ้นมาเลยนะ บรรยากาศได้อ่ะ
แสดงว่าโง่เฮงดีตรงนี้
น่าอยู่อ่ะบ้านดูน่าอยู่เลย
มันน่าอยู่เลยเหรอ
อ่ะแล้วทายนี่
ใช่
ลงไอ้เหี้ยลง
เอ้า
<laughs> ของรักมันนะต้อง1,400
ดูมันทำกับกูนะดูมันทำกับกู
อย่าทำต้นพิษมากมันพังนะมันฆ่าเลยนะ
Let it snow, let it snow, let it snow.
อันรีวิวหน่อยต้นไม้เป็นไงประทับใจไหม
ชอบมากเป็นปีแรกที่ได้จัด
ขอถามหน่อยทำไมตอนเด็กๆไม่เคยมีเล่นบ้านยากจนหรืออะไรทำไม
ไม่ใช่อ่ะ
อยากได้ถึงอยากได้
เออใช่บ้านจน แค่นั้นแหละกูจะพูดให้มันดูดีหรอวะ
<laughs> แม่ไม่ซื้อให้ก็เลยต้องซื้อเอง
ซื้อแต่นั่นน่ะลูกโป่งอ่ะมาห้อยกระเป๋าแล้วก็ห้อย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 
อ๋อลูกโป่งธรรมดา
เออใช่
คืออัพใฝ่ฝันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
คือพ่อกับแม่กูไม่มีคาร์ดอ่ะจบ
<laughs> ไม่อันเนี้ย
ฮะ
ตอนเด็กๆอ่ะเคยเห็นที่ข้างนอกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยอยากไว้ที่บ้าน
ใช่ โอ้ยพี่ชาติตอนเด็กๆพี่เคยอยากได้ต้นนี้ไปไว้ที่บ้านไหม
ไม่
เพราะเขาแต่สลีอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะ
ว่าแม่งอยากได้แต่ต้นกระท่อม
<laughs> วันนี้ถือว่าทำตามความฝันสำเร็จเลยป่ะ
ใช่แต่ว่ามันไม่
ขนาดนั้นเลยป่ะ
100% อ่ะเข้าใจปะคือถ้า 100% มันจะต้องมีแบบกล่องเขาเรียกอะไรกล่องของขวัญ
เละ ก็ไม่ซื้อมาไอ้ร้านสำเพ็งอ๋อแพงอีก
แพงมากเลยกล่องของขวัญกล่องเปล่าอ่ะคิดดูทุกคนกล่องเปล่ากล่องละ60 บาทกล่องเปล่าอ่ะก็เลยแบบซื้อซันต้าดีกว่าน่ารักกว่าเยอะเลยถ้าใครอยากจัดบ้านแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้านอ่ะไปสำเพ็ง
อวยพรให้พี่เยลด้วย
ว่า
ถึงวันครบรอบพี่เยลแล้วชาติที่แล้วเป็นซันตาคลอสไง
กูตาย อ๋อกูนึกว่าครบรอบ100 วัน
จะครบรอบวันเกิดของซันตาคลอสไงใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
นั่งดีๆโป๊ป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกแม็กไม่เป็นไรลูกเห็นไปลูกไม่เป็นไร
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาล Merry Christmas
มึงพูดเหี้ยอะไรมึง ตีหน้าแตก
ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ
อยากรู้ไหมว่าอันนี้สวยไหมโอ้อันนี้สวยเปล่าเนี่ยเห็นไหม
กูบอกเลยคุยอะไร
เฮ้ย
ถามแค่นี้หยาบปะเราอะหยาบปะ
เตะปากแม่ง
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเทศกาลต่อๆไปก็จริงๆเทศกาลอื่นๆยังก็ไม่ค่อยอินอะยังก็อินแค่คริสต์มาส
เดี๋ยวมาดูกันว่าหมาจะเยี่ยวเปล่า โอเค
ก่อนอื่นหมาจะเยี่ยวหรือเปล่าไอชี้จะตาบอดหรือเปล่า
<laughs> แตงตา
แทงตาโอเคไปแล้วมา